อ่ะกลับมาแล้วเหรอคะ
นี่ คุณสั่งอาหารเดลิเวอรี่มาเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้หวานไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยสั่งข้าวมา
ร้อยยี่สิบบาท
มีสามีที่ชอบคิดเล็กคิดน้อย และจู้จี้จุกจิก มันเป็นประสบการณ์แบบไหนกันนะ ฮะคุณนมลูกใกล้หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อยี่ห้อเดิมเนาะ ฉันจะสั่งนี้
ได้นะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ สั่งที่มันถูกจากยี่ห้อเดิมหน่อยสักร้อยยี่สิบบาทแล้วกัน ให้ลูกกินถูกหน่อยไม่เป็นไรหรอก คุณจะได้ประหยัดตังค์แล้วก็เก็บเงินไว้สั่งอาหารไงเนาะ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
เปล่า
อ้าว นี่ ไหนคุณบอกว่าคุณไปซื้อบุหรี่ไง
นี่ หมากฝรั่งสิบบาท
แล้วนี่คุณเลิกสูบตอนไหนอะ
นี่คุณ บุหรี่ผมมาซองละร้อยยี่สิบผมคิดว่าผมประหยัดแล้วเก็บเงินมาให้คุณสั่งข้าวดีกว่าผมรู้สึกผิดมากเลยนะ ก็เลยเคี้ยวแค่หมากฝรั่งพอ
นี่คุณอาทิตย์หน้านี่งานแต่งงานรุ่นน้องคุณไม่ใช่หรอ เราใส่ซองสักเท่าไหร่ดีอะสักสองพันห้าดีไหมคะ
อุ้ยบ้า ใส่สัก สองพันสามร้อยแปดสิบก็พอเราต้องเหลือตังค์ไว้ให้คุณสั่งกับข้าวอยู่นะ
นี่ คุณเลิกล้อเลียนสักทีได้ไหมฮะวันวันเนี้ยคุณพูดแต่เรื่องนี้ทั้งวัน
นี่หวานผมพูดความจริง หวาน คุณซื้อปลามาหรือยังอะ
ยังเลยค่ะปลาที่ตลาดไม่สดอะ
ลูกพ่อ แม่ของลูกเนี่ย เอาเงินไปซื้อแต่กับข้าวไม่ซื้อปลามาให้พ่อ โตมาเนี่ยลูกอย่าทำแบบนี้นะ พ่อเสียใจแย่เลย หวานเจ้าลูกไปไหนอะ นี่หวาน ผมว่านิดว่าหน่อยเนี่ย ว่าไม่ได้หรือไง ไม่ต้องทำหน้ามุ้ยเลยผมไม่หลงกลคุณหรอก ทำไม จะไม่ยอมเหรอ
นี่คุณเป็นอะไรมากไหมฮะฉันแค่สั่งข้าวมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณพูดจาแขวะฉันมาสามวันแล้วนะ
นี่หวานคุณฟังนะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน
แต่ว่าฉันก็สั่ง เดลิเวอรี่ ไม่ได้หรือว่าใช้เงินไม่ได้เลย
นี่หวาน ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปในอนาคตมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตของผมและลูกนะ
แล้วการใช้ชีวิตของฉันล่ะ ฮะ ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจากหน้าที่ภรรยาเนี่ยมันกลายเป็นพนักงานบริการมาตั้งแต่ตอนไหนแค่ฉันดูแลลูกเนี่ยฉันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะทำไมฉันต้องมาดูแลผู้ชายแบบคุณด้วยเนี่ย
หวานคุณใจเย็นๆสิ ผมว่าเราคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็อย่าทำตัวเผด็จการ ไม่ให้สิทธิเสรีภาพคนอื่น คราวหน้าคราวหลังเนี่ย ก็ช่วยกันควบคุมเรื่องเงินแล้วกัน
ได้ ผมไม่มีปัญหา
ว้าว ซื้อ skin ใหม่ซะด้วย เอ๊ะ เหมือนกับว่า skin ในเกมอันนี้เนี่ย มันตั้งพันกว่าบาทเลยปะ เอางี้ไหม เดือนนี้เนี่ยไม่ต้องให้ลูกกินนมและ ให้กินแค่น้ำเปล่าก็พอ เพื่อที่จะได้ประหยัดเงินให้คุณไปเติมเกมซื้อ skin ใหม่ไง ดีไหม
บ้าคุณ ใครเขาซื้อกัน ผมโหดอยู่แล้ว จัดไป เดี๋ยวคืนนี้กูเลี้ยงเอง เต็มที่เลยเว้ย เจอกัน
คืนนี้คุณจะไปไหนเหรอคะ
ผมว่าจะไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนซะหน่อยอะ
โอ้ ไปคาราโอเกะ ปกติคุณไปเนี่ย ค่าห้องคาราโอเกะ ค่าเหล้าก็สักประมาณสามพัน เอาแบบนี้ดีไหมคะ เดือนนี้เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ส่วนทีวีตู้เย็นแอร์ก็ไม่ต้องเปิดเหมือนกัน ดีไหมคะ
โอ้ย คุณ เดี๋ยวเดือนหน้าโทรศัพท์ออกใหม่ ผมขอเปลี่ยนนะ
แล้วเครื่องนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเหรอคะ
โอ้โห ก็เพื่อนที่ทำงานผมอะใช้จอใหญ่ ชัดก็ชัด ดูของผมสิ จอเล็กมากเลยอะ ผมเปลี่ยนใหม่นะ
อืม แล้วมันเครื่องเท่าไหร่อะคะ
เอ๊ะ ประมาณสามหมื่นนะ
สามหมื่นบาทเลยเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดือนนี้เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน แบบนี้ก็น่าจะมีเงินพอไปซื้อเครื่องใหม่ให้คุณนะ คุณว่าดีไหม
คุณล้อเล่นอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายค่าบ้านก็ค้างชำระสิ
แต่ว่าโทรศัพท์ใหม่มันก็จำเป็นเหมือนกันนะ คุณจะได้ไม่ต้องไปอายเพื่อนไงคะ
นี่หวาน ทำไมชอบชวนทะเลาะอะฮะ
เกมยังไม่จบเลยนะ เป็นเพราะว่าคุณนั่นแหละ ที่พูดแต่เรื่องข้าวร้อยยี่สิบบาทอะที่ฉันทำแบบนี้กับคุณบ้างเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอ
ตอนนั้น
ตอนนั้นมันทำไม คุณเนี่ยมันก็เป็นเหมือนหมาเหมือนไก่ที่คอยคิดเล็กคิดน้อยจู้จี้จุกจิกบ่นฉันตลอดเวลา เนี่ย ฉันทำงานบ้านเนี่ยก็เหนื่อยมากพอแล้วนะไหนต้องดูแลลูกอีก แต่พอฉันไม่มีเวลาฉันสั่งข้าวมากินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคุณก็บ่นฉันสารพัดแซะฉันตลอดแขวะฉันตลอด หาว่าฉันเนี่ยเป็นคนไม่ใส่ใจครอบครัวขี้เกียจมั่งแหละ คุณพูดจนฉันเนี่ยรู้สึกผิดไปหมดแล้วทีคุณล่ะฮะเอาเงินไปซื้อเหล้า ซื้อบุหรี่ซื้อ skin ในเกมฉันยังไม่เห็นว่าคุณสักคำเลยแต่ทีเป็นฉันเนี่ยที่ไปซื้อข้าวมาคุณกลับบ่นฉันสารพัด คุณเองเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่มีความสามารถในการหาเงินให้มากแต่ว่าก็ชอบติติงคนอื่นตลอด คุณนี่มันโคตรน่าสงสารเลยอะ